بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ รายการบ้านคนดีวันนี้เรามาพูดคุยถึง อัลฟาละห์นะครับความสำเร็จหรือชัยชนะที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดคุยว่าเหตุและปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นะครับ ในวันนี้ขอเปลี่ยนทิศทางบ้างเนี่ยแต่ว่ายังคงเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนั่นก็คือ สิ่งที่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง จากความสำเร็จ จากชัยชนะสิ่งที่จะทำให้ไม่ได้รับความสำเร็จ พอบอกว่าไม่ได้รับความสำเร็จ ความหมายก็คือล้มเหลว ขาดทุนย่อยยับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จะเป็นเหตุทำให้ไม่ได้รับความสำเร็จซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์พูดคำนี้เอาไว้ลายุฟลิฮูลายุฟลิฮูนะครับ จะไม่ได้รับความสำเร็จไม่ได้รับชัยชนะ เรา มาดูกันนะครับว่าใครบ้างนะครับที่จะไม่ได้รับความสำเร็จไม่ได้รับชัยชนะ นะครับ เรามาดู อายะกุรอานในซูเราะห์อันอันอามนะครับซูเราะห์อันอันอามอายะที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมันอัซละมุมิมมันอิฟตะราอะลัลลอฮิกะซิบันเอากัซซะบะบิอายาติฮิอินนะฮูลายุฟลิฮุอินนะฮูลายุฟลิฮุซฎอลิมูน และใครกันเล่าที่จะซอลิมที่จะอาธรรมยิ่งไปกว่าผู้ที่กุ นะกุขึ้นมากุเรื่องขึ้นมา กุเรื่อง แด่อัลลอฮ์ กุเรื่องการเท็จ แด่อัลลอฮ์ กุเรื่องการเท็จต่ออัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้พูด อัลลอฮ์ไม่ได้บอก ก็หาว่า อัลลอฮ์พูดอัลลอฮ์บอก นะครับอันนี้ก็เป็นการถือว่าเป็นการกุเรื่องเท็จนะ กุเรื่องเท็จต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ถามว่าใครแล้วใครอีกเล่าที่จะซอลิมที่จะอาธรรมยิ่งไปกว่าคนที่กุเรื่องเท็จต่ออัลลอฮ์ หรือ หรือคนที่ ไม่เชื่อต่ออายะห์อายะห์ต่างๆของพระองค์ไม่เชื่อต่อสัญญาณต่างๆของพระองค์ คำว่าไม่เชื่อในกุรอานใช้คำว่ากัซซาบะเนี่ยซึ่งคำว่ากัซซาบะเนี่ยถ้าแปลตรงๆเขาเขาแปลว่า หาว่าโกหก หาว่าโกหกเช่นมีคนพูดมาไม่จริงโกหกนะเห็นไหม เราไปหาว่าเขาโกหก นะครับอย่างนี้แหละกัซซาบะ นะครับ นั่นก็คือคนที่หาว่าอายะห์ต่างๆของอัลกุรอานเนี่ยอายะห์ต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ยไม่จริงเป็นเรื่องโกหก เนี่ยอัลลอฮ์ถามว่า ใครใครอีกเล่าที่จะซอลิมยิ่งไปกว่าคนอย่างนี้ สองประการใช่ไหมครับหนึ่ง คนที่กุเรื่องเท็จต่ออัลลอฮ์ สองคนที่ หาว่าอายะห์ต่างๆของอัลลอฮ์สัญญาณต่างๆของพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องเท็จเป็นเรื่องโกหก หรือว่า น่าจะเข้าข่ายนี้ด้วยไหมหาว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องไม่จริง เป็นเรื่องเมค เป็นเรื่องกุขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือกัซซะบะ ดังนั้นในอายะห์นี้ อัลลอฮ์บอกให้เราทราบว่า คนสองคุณลักษณะนี้แหละเป็นคนที่ซอลิมเป็นคนที่อาธรรมสุดๆเลยทีเดียว และอัลลอฮ์ก็ปิดท้ายอายะห์ด้วยคำว่า อินนะฮูลายุฟลิฮุซซอลิมูนแท้จริงผู้ที่อาธรรมทั้งหลายจะไม่ได้รับความสำเร็จ อัลลอฮ์บอกไว้เลยว่าลายุฟลิฮูจะไม่สำเร็จ จะไม่ได้รับชัยชนะ ใครครับอัลซอลิมูนคนที่อาธรรมทั้งหลาย นะครับซึ่งความอาธรรมนี่เกิดขึ้นได้หลายอย่าง แต่ที่อัลลอฮ์เอ่ยกล่าวไว้ในอายะห์นี้สองคุณลักษณะ ของความอาธรรม นั่นคือ การกุเรื่องเท็จต่ออัลลอฮ์ นะครับและก็สอง การหาว่าสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเรื่องเท็จเป็นเรื่องโกหก เป็นเรื่องไม่จริงนั่นก็คือปฏิเสธสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ นะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ซึ่งทั้งสองคุณลักษณะ นี้ก็คือคุณลักษณะของคนของการชีริกของการตั้งภาคีนั่นเอง นะครับอันนี้ดังนั้นจึงถือได้ว่าชีริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเป็นเรื่องที่ร้ายกาจอย่างมากเลยทีเดียวพิษสงเนี่ยโอ้โห นะครับใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องระมัดระวัง และที่สำคัญนะครับ อัลซุลมุการอธรรมและโดยเฉพาะยิ่งการชีริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ยลายุฟลิฮุ จะไม่ได้รับความสำเร็จคนที่อาธรรมจะไม่ได้รับความสำเร็จคนที่ซอลิมจะไม่ได้รับความสำเร็จนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับในบางอายะห์ เช่นในสุเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สิบเจ็ดบอกว่าอินนะฮูลายุฟลิฮุลมุจริมูน นะครับ แท้จริง บรรดาผู้ที่เป็นมุจริมผู้ที่กระทำบาปผู้ที่ทำความผิดนะครับ หรือในบางครั้งเราพบว่ามีคนแปลบอกว่าฆาตกรทั้งหลายนะครับคือถ้าแปลว่าฆาตกรในบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าเออคือคนที่ เข่นฆ่าคนอื่น แต่อย่าลืมนะครับความผิดบาปนี่บางทีไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะการเข่นฆ่า นะครับ การ การกระทำอย่างอื่นก็ถือเป็นเรื่องบาปอีกไม่น้อยอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมุจริมูเนี่ยคือคนที่ทำบาปคนที่ทำผิด อัลลอฮ์บอกว่าคนที่ทำบาปคนที่ทำผิดทั้งหลายเนี่ยจะไม่ได้รับความสำเร็จ ลายุฟลิฮุ จะไม่ได้รับความสำเร็จจะไม่ได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สรุปตรงนี้ จากที่เราพูดคุยวันนี้คืออัลซุลมุ ความอาธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความอาธรรม อย่างร้ายแรงร้ายกาจสุดๆนั่นก็คืออัชชิรกุการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ หรือความอาธรรมที่มีระดับ ต่ำลงมานะ เช่นอยู่ในระดับของการฝ่าฝืนการทำผิดการทำบาปนี่ก็ถือว่าเป็นการอาธรรมด้วยเหมือนกัน นะครับ และแม้กระทั่ง ความผิดความบาปอันนั้น แม้จะไม่มีใครได้รับผลกระทบก็ตาม นั่นก็คือ อ ทำบาป โดยที่ไม่มีใครได้รับผลกระทบ ก็เราคนเดียวเท่านั้น การฆ่าคนอันนี้มีคนอื่นได้รับผลกระทบ อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของ อาธรรมเป็นเรื่องของอะไรนะซอลิมด้วยเหมือนกัน นะครับ ถามว่าการตั้งชิริกการตั้งภาคีเนี่ย มีใครได้รับผลกระทบไหมเบื้องต้นเลยเนี่ยคงไม่มีใครได้รับผลกระทบในอันดับแรกในระยะแรกนะแต่ในระยะยาวเนี่ยมีคนได้รับผลกระทบนะครับเพราะผลจากการที่เขาชีริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ย การตั้งตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันจะมันจะ ถูกสำแดงออกมาทางคำพูดทางทางการกระทำทางมือทางเท้าทางสายตาเห็นไหมผู้คนได้รับผลกระทบ นะครับผู้คนได้รับผลกระทบ จริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีความผิดบาปไม่มีความบาปหรือการฝ่าฝืนอันใดนะครับที่จะไม่มีผลไม่ไม่ไม่ส่งผลเสียต่อผู้อื่นต่อสังคมแทบทุกอย่างการดื่มเหล้าเราบอกว่าดื่มเหล้าเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา นะเวลาฉันเมาแล้วก็ไม่ได้ไประรานใครถามว่ามีผลกระทบมีผลกระทบเหมือนกัน นะครับต่อบุคคลรอบข้าง อย่างน้อยก็คนในครอบครัวของเราได้รับผลกระทบนะครับสูบบุหรี่ เราบอกว่าเราสูบอยู่คนเดียวไม่มีใครได้รับผลกระทบมีครับมีคนได้รับผลกระทบก็คนในครอบครัวไงนะ และ สุดๆเลยเวลาคุณป่วยไม่สบายขึ้นมาเนี่ย ลูกเมียจะปล่อยทนดู ทนดูเฉยๆไม่สนใจปล่อยให้คนนอนปล่อยคนเดียว เขาทำได้ลงคอไหมเขาก็ทำไม่ลง พ่อของเขา สามีของเขา เขาก็รักเขาก็ดูก็จะเป็นต้องดูแลและเมื่อเขาไปดูแลเขา ทั้งคุณในในฐานะของพ่อหรือในฐานะของสามีเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตชีวิตของเขา เห็นไหมครับบางที คนทำงานประจำก็ต้องลางานเพื่อไปไปดูแลไข้คุณพ่อเห็นไหมครับ ส่งผลกระทบทั้งนั้น นะครับ แต่นั้น ทุกเรื่องเลยนะครับส่งผลกระทบหมดเลยก็ถือเป็นการซอลิมเอาละในเมื่อ คุณบอกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อใครเลยเนี่ยอย่างน้อยก็ส่งผลกระทบต่อตัวคุณเอง คุณกำลังทำให้ตัวของคุณเนี่ย ต้องเผชิญกับ อันตราย สูบบุหรี่ทำให้ตัวเราได้รับอันตรายดื่มเหล้าทำให้ตัวเราได้รับอันตรายนะครับ กำลังทำให้ตัวคุณเองเนี่ยได้รับอันตรายนี่ก็เป็นความอาธรรมเป็นความโซลิมด้วยเหมือนกัน นะครับและเมื่อฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย อาซาบการลงโทษ เตรียมรับไว้ให้ดี คุณกำลังทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ต้องเจ็บปวดรวดร้าวโดนลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คุณกำลังอาธรรมต่อตัวของคุณเอง กำลังซอลิมต่อตัวเองนะครับดังนั้นทุกเรื่องราวนะครับของการซอลิมของการอาธรรมเนี่ย ถือเป็น เหตุสำคัญเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่เลยที่ขัดขวางไม่ให้ ประสบไม่ให้ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จได้นะครับก็ คงเราคงจะต้องตระหนักกันให้มากนะครับทุกสิ่งทุกเรื่องราวที่เป็นการ ซอลิมเป็นอัซซุลมุการอาธรรมการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องละทิ้งออกห่างเพราะสิ่งนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จ นะครับไม่ว่าความสำเร็จในโลกดุนยาและที่สำคัญอย่างยิ่งความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์